ครับ วันนี้พามาเที่ยว โรงงานเหล็กครับมาเอาเหล็กไปท่าลี่ส่งท่าลี่กันนะครับ นี่ครับ เหล็กหกเมตรเอารถมาใส่ รถหกล้อมาใส่ สั้นมากรถมันสั้นมาก จะรอดไม่รอดครับวันนี้ดูกันเลย มามา เอาพี่ลองมือฮะ อีกอีก ฮะ อะไรก็ บอก โอ้เอาที่ไหนเนาะเอาที่ไหนไหนพี่ลองมาหมดนู้นนะมันพี่หย่อนไหลบ่
หลายหลาย
เป็นบ่
เอ๊ะ
แล้วอีกอันหนึงเด็กเหล็กยังล่ะ
เนี่ย อันนี้อันนี้
ทำกันคือกันนี่บ่
อันนี้แล้วก็อันนี้
โอ้ตายแล้ว มีแต่เหล็กอ่อนๆ
หลายรถมันน่ะ
มีเหล็กอ่อนๆครับไปเนาะ
เนี่ย ต้องเปลี่ยนรถให้อ่ะ เคยใส่เคยใส่แล้ว ใส่บ่ได้ ทีเด้มันเกลือลงทีเด้
อืม เอาเดี๋ยวเราเอาวางก่อนถ่ายรูปไปให้แกเบิ่งให้แกเบิ่ง เอา วางเลยวางเลย โอ้บ่ได้ เฮ้ยดูไหลไหลพี่ดูไหลดูไหล โอ้บ่ได้ดอกเนาะ